ลอกเก็ดได้นี่ไหม
เก็ดอันนี้เก็ดมัน
นี่ไหม
เฮ้ยปลาในตัวนี้ ปลาในปลาใน
ได้บ่
ปลาในปลาในปลาใน ยังหน่อยเนี่ยบ่เห็นบ่คือบ่กินเนี่ย
มันทก วันนี้เขาก็ทก
ทกปลาขาวมันบ่ โอ้ย หวานปลาใน
มันทกนะตะกี้มันนิ่มอยู่
เอาตัวทำเนี่ยกำลังงาม ว่ามันกินแต่เหยื่อใหญ่ติจ้ะนี่ เหยื่อหน่อยมันเนี่ยบ่เห็นบ่คือบ่กินเนี่ย เอาคือบ่เอาดีๆ กระเทือนมันเถอะเอาดีๆเนี่ย กู้บ่นี่
ฮะ
ก็มาภาคควรหรือมั้ง
ฮะ
เอาทำนั่นล่ะงามแล้ว
มัน
เอาเลยครับตอนนี้ ผ่านไง หัวหน้าผ่าน
รอดไหม
ฮะ
ปลาแล้ว
ใส่ห้วย ไม่ค่อยลงไปเอาสิ ห้วยปลาในตัวนี้ ปลาในปลาใน
ได้บ่
ปลาในปลาในปลาใน เนี่ยตักบ่ได้มาได้นี่ บ่ได้เอาเนี่ยตักมาจับจับจับยกปากเลยทิศ <laughs> อ๋อ ข้าจะถือกล่องเอาเดี๋ยว เดี๋ยวลงไปก็ได้ โอ้ยอย่าเฮ็ดมันสิขาด เดี๋ยว
ความประสน
เดี๋ยว
ระวังตกน้ำเด้อ
เฮ้ยมันสิขาดเลยเดี๋ยว จกเอาปากว่าได้หลุด
เดี๋ยวเดินเด้อ ดินนะจ๊ะนะจ๊ะ เลิกเด้อ
เอาไปเตายากแต่
ไม่ได้โขดหินอยู่เนาะ
เดี๋ยวปิดกล่องกันเลยปิดโทรศัพท์กัน
ลอกเก็ดได้นี่ไหม
เก็ดอันนี้เก็ดมัน
นี่ไหม
ว่ามันหนังออกน้ำ
เอาเจ็ดเอาแปด นี่เมื่อเขียวให้จังสิล่ะ
อู้ยออก
แต่ปลาขายแต่อยู่บ้าน ถ้าห่างหายไปโดนเสียแต่ชำนาญกว่านี้เร็วกว่านี้ตะกี้ ตัวนึงใส่เวลาประมาณ นาทีหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
<laughs> ชั่วโมงหนึ่งนี่บ่ได้ขายแล้ว
ลูกเขามีดนะ
เนื้อขาวดี
มันเนื้อในหนังเลย
นั่งติ
อืม
กูจะบอกไอ้นาคอนไอ้นาคอนไอ้ไก่ก่อน ไอ้กูแล้วมึงสองคน ใจแหละคันใจแหละเอาไหม อู้อู้อู้ไม่พูดไม่พูด
เพิ่นก็เอาขึ้นมานอนมาหันเอา
นิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อน
นิ่งวะ นิ่งแล้วเด่น เฮ้ยคันแน่จริงคันแน่จริงอ่ะ จุกจักจุกจักนี่ เมาครับเมาครับ ขอโทษครับ
นอนบ่
ไปละหนีว่ะ เมา ใจว่าจะเอาให้รู้ว่าเขาอยู่ข้างล่างเนี่ย
เขาเยารอด
ใจว่าเขารู้ อย่าว่าขาดอย่าว่าขาดดูสิอย่าว่าขาด แค่หนังก็ขาด โอ้ยอ่อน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  ไม่ต้องไปเลย
เจ้าเบิ่งแล้วจักกิโลปลาตัวนั้นเอา
น่า เฮ้ยโล50ไม่เอาโล50จบ ใจ เลย เจอกันเจอกันเจอกันบนบ้าน
ทางนั้นเราขูดเอาเฉยๆ ขูดขูดขูดอันนี้ใส่เอาอยู่บ้านนี่เขาถิ่ม
บ่แล้ว
ถิ่มมันบ่
เด่นไหม
อ๋อ
คิดว่า ตัวใหญ่จำเนี่ย
โอ้หลอกหลอกเก็ดเอาเลย ขาวเข้มพูนเนาะบัดนี้
ครับ ต้องใส่ความชำนาญด้วยนี่ ใช้ความชำนาญระดับหนึ่งนะครับ
นั่นก็คือตัว
ชำนาญอยู่ชำนาญอยู่ แต่คนบ่เคยเรียนนี่บ่รู้เรื่องเลยแล้วจะสิคั่วไรไดจับพริกขวางพริกงายอยู่บ่ได้กินหมดแล้ว <laughs> เวลาสิคั่วมันตัวใหญ่
นี่ก็จับที่ความที่ง่ายกันล่ะ มัน นี่ก็บ่เข้าอันนี้เสือเนื้อนั่นนี่
อืม
อันเนื้อเพราะว่า
ซีกเนื้อกับซี่โครงมาอีกอย่างนั้นมันวะ
เออส่วนไข่แก่นี่ข่อยสิบ่ออกจั่งซี้นะ
อืม
ก็ลืมตัดหาง เอ้ามันแล่นเข้าฟังฟ้าวดึง
แต่ว่าไอ้ใช้เวลาเอาขึ้นบ่ทันตัวนี้บ่ได้สู้กันโดนเลย เนาะ
อย่ามันเข้าฟังอย่ามันเข้าไม้
บ่ถึง5นาทีบ่ตัวนี้ เนาะ
อืม
3นาทีนี่ประมาณ จบเลยเนี่ย
ไม่อยาก
จบจอยมันบ่เข้า
ขายหนังสือป๋องเบียร์
เมาแล้วไปนอนไปอ้ายไป
ครับ โอ้ยหัวขอเด้อหัว ได้ป่ะครับเนี่ย
เอาบ่ปลาข้าวเอาบ่
ฮะ
เอาปลาขาวเข้าไป
ครับหัวไหนก็ได้ขอหัวนะ
บ่ให้ เอาให้ตาปลาข้าวเอาบ่
ได้
ได้บ่
ให้เลยให้เลยสามปุก
ปลาข้าวเอาบ่
ปลาข้าวเอา
พอนะ
ให้เลยให้เลยไอ้กระดอกกระเดียอุ้ย
ให้เราตัวนี้
เป็นได
มกนี่ก่อน
มกแล้ว
เอ้ย
บ่เฮ็ดของไว้ป่าดอกเฮาบ่กินดิบ
เออมกก็ได้ มกเลยเฮา
เอาก็เฮ็ดส้มไข่ปลาก่อนตัว
มก
ยังค่อยหมกเอา
เจ้าขึ้นอยากบ่นี่
ยากเลยเนาะ
เอาถ้วยมา
เอาถ้วยมาแบ่งไปมก
บ่เฮ็ดบ่เป็น
เอา
นอกจากให้ไก่สอนเฮ็ดเหรอเอาเฮ็ดเนาะ
บ่สิแบ่งให้ก็ไป
เฮ็ดบ่เป็น
ยาม ยามเช้ามายังเฮ็ด
ก็ยังเฮ็ดบ่เป็นเว้ย
เออเอาบ่เป็นก็ไว้หั่นล่ะเดี๋ยว
บ่เฮ็ด
จักเขายังค่อยแบ่งเอา
โบ้ย พอเลยมาอ่านขาดเนาะ บ่แบ่งออกกันนะ
<laughs> ตึงตึ๊ด ครับดูครับ นี่การ
แหละ
วิธีชำแหละ
6 นาทีผ่านไปเรียบร้อยหมดทุกอย่าง โอเค
ชั่วชั่ว
เอาทำนี่ละพอแล้ว
ชั่ว นี่มีการ
นี่แยกชิ้นเรียบร้อย นี่ไข่ไป หมก หัวไปหนึ่ง ส่วนไอ้ซี่โครงเนี่ยคือไปทอด ส่วนเนื้อนั่นคือไปลาบ เอา
นี่เลยครับอะไรเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งพิษ
ทำนี่ล่ะ เนาะ
เดี๋ยวนี้ว่าจะบ่ใส่เงินเลยติ
บ่เดี๋ยวนี้บ่ใส่เงิน
นี่ นี่คือการชำแหละไอ้ปลานะครับ
นี่ล่ะ
เออ แต่ว่า
แต่ถ้าเกิด
เฮ้ยว่าต้องว่าไปทั่วอยู่เรียน จะบ่ทั่ว <laughs> มั่วอีหลี
มั่วแล้วเจ้า
นี่
นี่ก็ลาบ
บ่ได้ขายเฮ็ดกิน หามาแล้วก็มาเฮ็ด มื้อนี้เอาคลิปนี้คลิปเฮ็ด ชำแหละ แล้วไว้ปรุงอาหารก่อนแล้วมื้อรุ่นยังเอาคลิปที่ไปหา <laughs> ยายถ่ายมาให้เบิ่งอีก โอเค เอาฝากไว้เท่านี้ล่ะ